เออว่าไงมึง
รัก ทำไมรับสายกูช้าจังเลย กูมีเรื่องจะคุยด้วย
เผอิญกูไม่ได้เปิดโทรศัพท์อ่ะ กูเลยไม่ได้ยินเสียงมึง
มึงเสียงสั่นๆนะ เป็นอะไรปะเนี่ย ร้องไห้อยู่เหรอ ไอ้เมฆมันทำอะไรมึง
กูไม่ได้ร้องไห้อ่ะ เมฆมันกลับไปแล้วอ่ะ มันบอกว่ามันจะกลับไปนอนที่ห้องอ่ะ
หรอ อ่ะแล้วไป เออ เมื่อกี้มึงกลับกับใครอ่ะ เท่มากเลย กูฝากให้เมฆมันถามมึงแล้ว ไม่รู้มันถามมึงหรือยัง
นี่มึงเป็นคนส่งรูปให้เมฆดูเหรอ
เออ ตอบมาเถอะนะ แล้วผู้ชายในรูปใครอ่ะมึง แทบเกยเมฆอีก เก๊กมึงปะเนี่ย
กูไม่มีความคิดที่เหี้ยแบบนั้นหรอก มึงก็น่าจะรู้จักกูดีนะ
เฮ้ย แค่หยอกเล่น มึงนี่ก็จริงจังเกิน
จริงจังดิ มึงอยากรู้จักคนที่อยู่ในรูป แล้วมึงก็เสือกไปถามเมฆ มึงไม่คิดบ้างเหรอว่าพวกกูจะทะเลาะกันบ้างอะ
อืม กูก็คุยกับมึงอยู่อ่ะ นี่ มึงทะเลาะกันเหรอ กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
คาม มีครั้งไหนบ้างวะที่มึงอยากขอโทษจริงๆอะ ถ้ามึงไม่รู้สึกจริงๆอะมึงไม่ต้องพูดหรอก
เออ มึง แค่นี้ก่อนนะเว้ย